สำบายดีมีแห้งครับพี่น้องครับนมีอินเตอร์ฟาร์มมาแล้วครับ ต้อนรับพี่น้องเข้าสู่ช่องอินเตอร์ฟาร์มทีวีกับบรรยากาศสีเขียวมื้อนี้ นมีจะพาพี่น้องมาเบิง รูปแบบของสวนผสมผสานเล็กๆนะครับ เอ่อเป็น ประมาณว่าพื้นที่หลังบ้านนะครับ นำมาเฮ็ด มี ปลูกบักพร้าวนะครับ เฮ็ดคลองนะฮะ มีคลองเลี้ยงปลาแล้วก็เข้าใจว่า น้ำในคลองนะครับก็คือสิเป็นน้ำที่หล่อเลี้ยงต้นมะพร้าวนี่แหละ นะครับเป็นมะพร้าวน้ำหอมนะครับ พื้นที่นะครับพิกัดนี้อยู่บ้านห้วยแสง ตำบลโพธิ์ศรีสำราญ อำเภอโนนสะอาดจังหวัดอุดรธานีนะครับพี่น้องครับ เดี๋ยวพอดี คุณแม่เจ้าของสวนเพิ่นเพิ่นกะติดภารกิจอยู่นะครับเดี๋ยวนมีจะพาพี่น้อง ย่างชมนะครับบรรยากาศ นะครับ นี่ก็ เป็นบ้านนะครับ ก็เป็นสวนหลังบ้านก็ว่าได้ตรงนี้จะเป็นคลองครับพี่น้องครับ เห็ดเป็นคลอง บ่ลึกนะครับ ก็สิอยู่ประมาณวังเมตรนี่แหละ นะเนื้อที่ที่มีน้ำนี่ก็สิประมาณวังเมตรนะครับ แล้วก็ลงปลากินพืช นะครับผมพอได้อยู่ได้กินหลังบ้าน ก็สิมีกระสอบที่เป็นแกลบนะครับที่สิมาใส่ ภายในสวน นะครับผม มะพร้าวน้ำหอมนะครับ อายุก็สิอยู่ประมาณ สี่ปีนะครับสี่ปีน้อยๆแต่ว่าบางต้นก็แท่งจันเป็นหน่วยให้เห็นแล้ว นะครับผม ระยะการปลูก นะครับ ระยะการปลูกนี่ก็คือ ห้าคูณห้านะครับ ห้าคูณห้าระยะต้นนะครับจากต้นนี้ ไปต้นนี้ก็ห้านะครับจากระหว่างนี้มาทางนี้ก็ห้า เลี้ยวบริเวณกลางนะครับที่เลี้ยวมาบริเวณที่เห็นเป็นว่างเปล่านี่ ปกติแล้วนะครับถ้าเกิดว่า เลยจากฤดูฝนไปแล้วนะครับเพิ่นก็ที่ใส่พื้นที่ตรงนี้ ในการปลูกผักนะครับ การทำผักสวนครัว นะครับพี่น้องครับเดี๋ยวสิพาพี่น้องมาชมบรรยากาศ นี่นะครับเป็นบ่อตื้นๆนะครับระหว่างแถวของต้นมะพร้าว ปรับประยุกต์ จากพื้นที่นะครับ ที่เคยรกร้าง เพิ่นก็เอามาเฮ็ด ในลักษณะนี้นะครับ ก็สิได้ อย่างหน่อยๆก็มีบักพร้าวแหละพี่น้องเนาะ นะครับ ก็ดูแลกันไปตามอัตภาพ นี่คือปัญหาของการเฮ็ดอินทรีย์นะครับสังเกตเบื้องทางใบของบักพร้าวต้นนั้นนะครับ สิเป็นลักษณะของ แมงหนามดำนะครับ ลงกินใบเนี่ย ก็สิมีบางต้นนะครับที่เพิ่นถือด้วง กัดกิน โอ้โคนต้นก็ใหญ่นะครับพี่น้องครับ อันนี้ก็สิเป็นแกบที่สิเอามาไว้ นะครับในการ ให้ความชุ่มชื้นนะครับ เดี๋ยวสิพาพี่น้องเฮาย่างเบิ่งบริเวณโดยรอบ นะครับกับการใส่พื้นที่ หลังบ้านนะครับ อันนี้ก็สิเป็นผักตบผักอีโจกนี่แหละพี่น้องเนาะ เอาขึ้นจากคลอง เพิ่นว่าโอ้ขยายเร็วแห้งนะครับ เอาขึ้นมาเอามาไว้ลักษณะนี้ก็สามารถที่ สิเป็นปุ๋ยนะครับ เป็นปุ๋ยให้กับต้นไม้ต้นมะพร้าว ให้ในสวนเขาได้นะครับ ก็สวยงามนะครับ ก็มีบางต้นที่ เป็นไปตามอัตภาพนะครับ ก็มีใหญ่แน่น้อยแน่ นะครับผม มักซีดานี่ก็ บ่ได้ห่อเด้อพี่น้องเด้อปล่อยไว้เลยนะครับ กินบ่ทันนะครับ ช่วงนี้ก็เป็นช่วงลงไร่ลงนา เอ่อพี่น้องเฮาก็สิติดภารกิจทาง ไร่ทางนานะครับเรื่องเวลาของการบริหารจัดการในสวน ก็อาจจะน้อยลงนะครับ ตัวนี้ก็คือสิแม่นใหญ่บ่ทันหมู่พี่น้องครับ ตามอัตภาพตามพื้นที่นะครับก็อาจสิเป็นไป ในหลายๆรูปแบบนะครับ มักซิดา โอ้หลายอย่างหลายแนว เมืองนะครับ การที่ แบ่งทีนะครับมาเฮ็ดแบบนี้ก็ ผลดีอย่างหนึ่งคือในอนาคตเราก็บ่พอมองเห็นนะครับ ปลูกทิ้งที่แรกแรงเสียดทานก็สิหลายเนี่ย อันนี้ก็จะเป็นละมุดนะครับ เบิ่งพุ่นนะพี่น้องเอ้ย กำลังใหญ่นะครับ มีเนื้อที่ว่างก็ลง เป็นไม้อย่างอื่นร่วมนำ นะครับเบิ่งเป็นรูปแบบครับพี่น้องครับเพื่อ หลายคนอยากเบิ่งแนวทาง ครับมีพามาเบิ่ง อู้โคนสมบูรณ์แห้ง การกำจัดวัชพืชนะครับ ภายในสวนนี่ก็ใช้วิธีการ ตัดนะครับ ฟังทางนี้ก็เริ่มตันแล้วคว้าง <laughs> เพราะว่าเพิ่นเฮ็ดไว้ตื้นนะครับพี่น้องครับเฮ็ดไว้ตื้นแล้วคราวนี้มันก็ตันเอา หม้องใดตันก็เฮ็ดเป็นหม้องปลูกผักปลูกหยังไป นะครับ ใช้วิธีตัด นะครับ ส่วนมากก็ใช้วิธีตัดหญ้า นะครับผม พูดนะโอ้ยเขาท่าไหล บักพร้าวนะครับ คันสิเอากันอีหลีแล้วก็เรียกได้ว่าการดูแลบ่ยากนะครับ ก็สังเกต ศัตรูพืชศัตรูพวก เป็น ด้วงนะครับ เป็นด้วงมากินมาเจาะกับเบื้องแน่นะครับก็ดูแลกันไป ส่วนมากก็ที่ใส่เป็นอินทรีย์นะครับ ใช้เป็นสารอินทรีย์ ในการปรับปรุงนะครับในการแก้ไขปัญหา เรื่องเล่าของอินทรีย์แน่นอนครับพี่น้องครับอาจสิบ่ได้ สดใสคือจัง การใส่เคมีมันปุ๊บปั๊บนะครับใส่เคมีนี่มันมันเห็นผล โอ้เพิ่นว่ารวดเร็วเร็วแท้นะครับ ลำต้นสวยงามนะครับ มะพร้าวน้ำหอม คาดว่า ปีหน้านี่ก็คงจะโอ้ ได้กินหน่วยแท้ๆพาพี่น้องมาบูเบิ่ง <laughs> โอ้ เขาท่าอยู่เด้อพี่น้องเขาท่าอยู่เริ่ม นี่จังสิ จังสิก็เริ่มนะครับ เริ่มแท่งจันทร์ นะครับผมคิดว่าแล้วให้แล้วหน้านี่ก็คงจะได้ มาดูแลเพิ่น นะครับช่วงนี้ก็ เข้าสู่ช่วงของหน้าฝนนะครับ พี่น้องบ้านเฮาก็เริ่ม สิได้ลงเวียกลงงานแล้ว นี่คือ โซนของมะพร้าวนะครับปลูกห่างกันในระยะ ห้าคูณห้านะครับ มีเนื้อที่ก็เฮ็ดไว้แต่ว่าทางใบพี่น้องครับ ห้าคูณห้านี่ทางใบสวนกันเลยเด้อพี่น้องเด้อ ทางใบจอดกันมับนะครับผม โอ้นะมีลูกแล้วนะครับ ออกลูกให้เห็นนะครับบางต้นก็ได้ชิมกันไปแล้วล่ะ ก็เป็นธรรมดานะครับก็สิคือคนเฮานี่แหละ ผู้อ้วนผู้จ่อยเนาะพี่น้องเนาะ ตาม เนื้อที่ตามหม่องตามบอนมันนั่นแหละ บางต้นก็อาจสิบ่แข็งแรงมาจากเข้าจากเดิม นะครับ การปลูกต้นไม้กับบางเทื่อกับบ่ได้คือความคิดนะครับผมคิดว่ามันสิงามขึ้นมาโลดมันก็บ่แม่น นะครับนี่เป็นอีกรูปแบบหนึ่งเดี๋ยวสิพาพี่น้องไปเบิ่งอีก ส่วนหนึ่งนะครับ มาถึงโซนนี้นะครับก็สิเป็นสานะครับ สาน้ำซึ่ง ความยาวก็ประมาณจัก ยี่สิบเมตรนะครับ กว้างก็จักสิบเมตร ก็ได้ลงปลาไว้นะครับ เป็นปลากินพืชนะครับ ครับปกติแล้วก็ใส่น้ำในสานี่นะครับพี่น้องครับในการบริหารจัดการภายในสวน นะครับเพราะว่า หลังจากหน้าฝนนะครับก็สิมีการปลูกผักนะครับผม ก็จะมีการปลูกผักข้างๆก็สิมีตะไคร้เด้อพี่น้องเด้อ ปลูกตะไคร้ปลูกกล้วยนะครับ แล้วก็มีท่อลำเลียงน้ำนะครับ ขึ้นมา นี่เป็นไดนะครับที่ไปใส่ การเพาะปลูกในสวนนะครับ บัวมีหอดทุเรียนนะครับผม พาพี่น้องมาเบิงบริเวณโดยรอบเอ่อเข้าใจว่าช่วงหน้าฝนนี่ก็สิยากเนี่ยเรื่องเล่าของ การปลูกผักนะครับ เพราะว่าการเฮ็ดผักเฮ็ดมีช่วงนี้นะครับก็สิ บ่เถียกับหน้าฝนปานใด อันนี้ก็สิเป็นข่านะครับ เป็นข่าใหญ่ที่ อ่าเป็นรายได้รายวันนะครับ ที่เพิ่นใส่ อ่าเป็นค่าน้ำค่าไฟนะฮะ ขายดีคือกันนะครับเรื่องเล่าของข่านี่ก็ได้ อีสานบ้านเฮากับปนกับแก้ว นะครับทางพุ่นก็สิเป็น ในส่วนของแปลงผัก นะครับหลายๆแปลง ก็ปลูกผสมผสานกันไปนะครับพี่น้องครับ อย่างละนิดอย่างละหน่อยแต่ว่าเข้าใจว่าในช่วงของ ฤดูหนาว การปลูกผักนี่ ได้ผลดี นะครับก็คงจะปลูกกันหลายกว่านี้ อันนี้เป็นข่านะครับ ฟังทางหลังพุ่นก็สิเป็น ไร่นานะครับพี่น้องครับ ก็ยังเฮ็ดนาข้าวกันอยู่โดยที่ เขาแบ่งทีนะครับ แบ่งทีแบ่งทาง มาเฮ็ดเป็นสวนผสมผสานแบบนี้ เพื่อสิได้มีอยู่มีกินนะครับ เพราะว่าสิเป็นเรื่องเล่าของผลไม้รากไม้ เป็นพืชอนาคตนะบักพร้าวนี่ครับพูนพี่น้องเอ้ย นะครับกำลังงาม นะกันแม่นว่าช่วงปลูกผักจังไดจะพาพี่น้องมาอัปเดตอีกรอบนึง นะครับเบิ่ง ข้างบนพุ่นมันก็สิเลี้ยงไก่นำ นะครับเบิ่งเป็นแนวทางเบิ่งเป็นไอเดีย นะครับมีที่มีทางอยากเฮ็ดอยากปลูกอยากฝัง นะครับนี่คือวิถีเกษตรกับช่องอินเตอร์ฟาร์มทีวีพี่น้องครับฝากกดติดตามฝากไลค์ฝากแชร์ในเด้อนะครับผมเป็นกำลังแรงแห่งใจครับเดี๋ยวมีจะได้นำคลิป ดีๆนะครับวิธีการเกษตร ของพี่น้องภาคพื้นอีสานบ้านเฮามาฝาก นะครับอยากไปไกลน้ำเพิ่นอยู่ดอกน้ำมันรถเพิ่นแพงโพด <laughs> อยากสิไปจังใดมาจังใด นะครับสมมาพาควรครับพี่น้องครับคลิปนี้เอาไว้ส่ำนี้ซะก่อนนะครับเดี๋ยวคลิปหน้า ว่ากันใหม่สิไปทางใดกดติดตามกันไว้บ่ผิดหวังกันแท้เป็นแน่นอนนะครับสำหรับคลิปนี้อยู่ดีมีแห้งเมื่อสู่สุคนสวัสดีครับ